เอาโทรศัพท์มานี่หน่อย มานี่ รหัสอะไร รหัสเดิมเหรอ
ว่า วันครบรอบของเราอะ
ฮะ
วันครบรอบของเราอะ
มันครบรอบเหรออืม
จำได้ไหม
จำได้ นี่ไง โอ้ ดูดิ อันนี้ไข่วะเนี่ย หืม
ดูอะไร
ไม่ดู Shopee
เข้าได้ยัง
ได้อยู่ นั่นนึง
เข้าได้ยัง
ก็ได้แล้ว อู้ สีสวยนะเนี่ย นะกระเป๋าอะ
ไหน
นะ
ไหนเข้าดิ
เข้าอะไรก็เอ้าดูแล้ว
เข้ารหัส กด กด เอารหัส
เข้ารหัสอะไร
เร็วๆ
ก็ ไม่ไม่ดูแล้วอะ
เอาเข้า
ไม่ก็ดูเสร็จแล้ว
เข้า
ก็ดูเสร็จแล้วไม่เป็นไร
เข้า กด
ดูเสร็จแล้วเอ้า
กดเอากด
กดอะไร
กดรหัสเอา
ก็ตะกี้ดูเสร็จแล้ว
กด
ก็ไม่อยากดูแล้ว ไม่อยากเบิ่งแล้ว อะเอาไป อืม สนี่แหละ
จบยัง
ไปละ